เขาก็เลยบอกว่าเป็น first engineer ฉะนั้นสิ่งที่เกิดก่อนที่พระเจ้าเนี่ยจะนำซี่โครงออกมาจาก ซี่โครงของอาดัมเนี่ยต้องเกิดก่อนถูกไหม พออันนี้เสร็จไม่ยอมแพ้ค่ะ คุณ lawyer ผู้นั่งเงียบกริบมาตลอดก็เลยพูดขึ้นมาค่ะ Then the lawyer จุด up ทำอะไร น่าจะพูดขึ้นมาถูกไหม นั่งเงียบมานาน พูดขึ้นมา น่าจะพูดว่าอะไร เพราะเขาพูดตอบว่า yes, but why do you think created อะไรอย่างเงี้ยต่อไป Went up went up แปลว่าขึ้น อย่างเช่นบอกว่า the price went up, the price of gasoline อะไรเงี้ย ราคาน้ำมัน went up คือพุ่งขึ้น ก็คือ go up นั่นเอง ไม่เกี่ยว Hung up hung up แปลว่าวางหูโทรศัพท์ อย่างเช่นบอกว่า he hung up the phone on me เขาวางหูโทรศัพท์ใส่ฉัน hung up the phone on someone นี่คนละเรื่องเลยนะคะ ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์ Rang up ก็คือโทรมาหายิ่งไม่เกี่ยวเลยนะคะ มันไม่เกี่ยวกันนะคะข้อ4 speak up หรือ spoke up speak up แปลว่าพูด ขึ้นมา ใส่ up ด้วย speak up พูดขึ้นมา ฉันตอบข้อ4 lawyer ก็เลยพูดขึ้นมาบ้างหลังจากนั่งเงียบมานานบอก ใช่ ใช่อะนะ ก็ถูกแล้วแหละ ที่ว่า engineer เนี่ยจะมาก่อน medicine แต่ who do you think created of the chaos and confusion แต่ว่าเธอคิดว่าเป็นใครล่ะ ที่สร้าง อะไรไม่รู้ ความวุ่นวายและสับสนขึ้นมา มันเป็นมุกค่ะน้องๆค่ะน้องๆควรเริ่มขำแล้วนะคะน้องๆ เพราะว่ามันบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ medicine เถียงว่าฉันเก่าแก่ที่สุด เพราะว่า คุณ God เนี่ยไปเอาซี่โครงของอาดัมออกมาทำเป็นอีฟเกี่ยวกับการแพทย์ engineer เถียงว่าไม่ใช่หรอก ต้อง God ต้องเป็น engineer คนแรกสิ เพราะว่าก่อนที่จะดึงซี่โครงออกมาเนี่ย God เนี่ยสร้างโลกกับสร้าง heaven สร้างสวรรค์มาก่อนจาก chaos และ confusion ความสับสนวุ่นวาย แต่ว่าคุณ lawyer ก็พูดตอบบอกว่าอ่ะแล้วไอ้ความสับสนวุ่นวายเนี่ยใครสร้างล่ะ ก็คันฉันนี่แหละ lawyer นั่นแหละน้องๆรู้ใช่ไหมคะว่าคนที่สร้างความสับสนวุ่นวายที่สุดเนี่ยก็เป็นพวกทนายค่ะน้องๆค่ะเถียงกันไปก็เถียงกันมาน่ารำคาญน้องๆเคยดูหนังใช่ไหมคะว่าโจทก์ว่าจำเลยว่านู่นอันนี้เดินไปเดินมาในศาลนะคะให้วุ่นวายไปหมด ก็คือสร้างความวุ่นวาย เป็นตัว lawyer นั่นแหละสร้างความวุ่นวาย เกิดก่อนที่โลกกับ heaven จะเกิดซะอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันเนี่ยแก่กว่าพวกแกอีกนะ อาชีพของฉันเนี่ยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาจะเติมอะไรบอกว่า ใครเป็นคนสร้าง any of The chaos and confusion any of ไม่ใช้ไม่ได้ any แปลว่าอันใดอันหนึ่ง แต่ว่าเขาบอกว่าต้องการจะบอกว่าเป็นคนสร้างความสับสนวุ่นวายทั้งหมดใช่ไหมผิด none of นี่ยิ่งไม่ได้สร้างเลยนี่ก็ไม่ถูก มันจะไปเก่าแก่สุดได้ยังไง all of the chaos and confusion ใครล่ะเป็นคนสร้างความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมดแอน่าจะใช่ little ไม่ได้ทำให้เกิดโลกขึ้นได้หรอกไม่ใช่งั้นตอบข้อ3แล้วใครกันล่ะเป็นคนสร้างความสับสนวุ่นวายทั้งหมด